ดูดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแหลก
ดูดินี่นักหาหนู
<laughs> มีพลอยก็อยากมายุ่งกับเขา เดี๋ยวโดนกัดจนได้ แล้วมีพลอยไปยุ่งอะไรกับเขา
เฮ้ย มีเลย
โหวุ่นวายเลยเอ้ยเดี๋ยวเป็นรอยไหมอะเครื่องซักผ้า วุ่นวายกันเลยค่ะทีนี้
ได้
<laughs> นี่มันตัวอะไรเนี่ย
มีน้ำปีนอะไรหาอะไรอ่ะ ดูดิ เจอไหม มีไหมมีไหม เฮ้ยมาเข้าก่อน มีพลอยมึงไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย
ช่วยเกะกะ
เดี๋ยวโดนดู
เห่าเขาเห่าเขา
เอา
มีเงินมารำคาญ
เจอไหม มีเงินเจอไหม เจอไหม เจอไหมดูมีนาดู ทุกซอกทุกมุมอ่ะ
มีนาเนี่ยที่สุดของการหาหนูนะคะ
ใช่ดูเป็นไง
ไม่รู้ว่าเป็นหมาหรือเป็นแมวกันแน่
ไง
ไม่รู้แล้วว่าเป็นหมาหรือเป็นแมว
ไงเป๊ะทุกมุมอ่ะ
ส่วนอันนี้เป็นตะภาพไปแล้ว
เฮ้ย ดูดิ
<laughs> อ้วนปุ๊บเลย มีเงินก็พยายามตามหา
ใช่
ตามมีนา
ช่วยกันอยู่
แล้วมีพลอยช่วยเก็บ
ช่วยทำให้เขาแบบโมโห
<laughs> เหมือนมีเงินจะรำคาญ <laughs> มันมีเธอที่ไหนล่ะ
ดูวิ่งตามเลย
ดู
เห่าทีก็กระเด็นที
กลัวเขาแต่ว่าอยากตาม ดูเนี่ยตามเขา พี่เขารำคาญ
เจอไหมอ่ะ เจอไหมเอาแล้วเอาแล้ว
แค่3 ตัวก็เต็มบ้านแล้ว
มีน้ำเหมือนก็มีเรดาร์แล้วขาหลังคุยแล้ว เจอไหม
อ่ะก็ถ่ายมุมนู้นบ้างไหม
เจอไหมฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย มานอนลุ้นเขาดุกดิกดุกดิกดุกดิกเนี่ย เจอไหมอ่ะ ฮะ เจอไหมถ้าไม่เจอพอนะ
พอแล้ว
ออกไปข้างนอกแล้วมั้งหนูอ่ะ
ไม่มีแล้ว
เจอไหมอันนี้คือมันทำอะไรเขาเนี่ย
มาให้กำลังใจ
หางกระดุกกระดุกกระดุกเนี่ย
มาให้กำลังใจ
ดูกัน ไกลแล้วไกลจะถึงมีเงินแล้ววิ่งตามแล้ววิ่งตามแล้ววิ่งตามแล้ว เห่ากระเด็น เห่าทีนึงกระเด็นทีนึงอะ
แล้วดูดิดูมันนั่งมอง
เอาแล้ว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 สตาร์ทเครื่องแล้วเอาแล้ว สตาร์ทเครื่องแล้วมีนาดูดิมีนาเอา เร็ว สตาร์ทเครื่องแล้วสตาร์ทเครื่องแล้ว
วุ่นวายเนาะ
ใช่โอ้ย
โอ้ยมันเป็นหมาหรือมันเป็นแมว
แมวแมว เอามีเงินเอาดูดิดูดิ
นี่มันหมาหรือแมวกันแน่นี่
ดูดิ เอาแล้ว มัวไปหมดเลยทีนี้
เดี๋ยวโดนกัดจนได้มีพลอยอ่ะ
ไป
พอแล้ว
โอเค พอนะนอนนะ
พอด้วยการที่ให้ออกไป
เออ เอาแล้วเอาแล้วนี่ปีนปีนปีนดึ๊ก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 
โลกอะไรก็รกจัง
เป็นไง
มันไม่น่าถ่าย
เป็นไง มีนา
พอแล้วไปนอนออกไปได้เวลาไปนอนแล้วค่ะเด็กๆไป ดูเต็มบ้านเลย ไปเดินเปิดประตูให้มันดิ
ไป เก่งมากลูก ขี่หลังได้ไหม เฮ้ยเป็นไรวะ
ครู
มีนาดี
รำคาญ
เออ อะไร เที่ยวไว้ทำอย่างอื่นนะ ไป ออกมานี่ข้างนอกแล้วโอ้โหไปอยู่โอ้โหปลั๊กเปิดโอ้โหดูมีนากระชากปลั๊กมัน
อ้าว
เมื่อกี้
มันใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย ไหนมันไม่ใช่ เป็น
เซ็งเลยอะ หมดอารมณ์เลย
ป้าเอียว
เอียงเลย เพราะว่าจะรีบมาหาหนู เตะแหลก พังอะพัดลมอะ เตะแหลกอะพัดลมหันไปคนละทิศคนละทางเลย
ไปนอนได้แล้วดึกแล้วไป
ไป
เปิดไฟอ้าวตัวเล็กไม่ต้องออก
นั่นเป็นไง
โอ้โหมีพลอย
นี่แหละวิธีการออกจากบ้าน แบบด่วน
อะไรนะพูดหน่อย
วิธีการออกจากบ้านแบบด่วน ชนพัดลมหมุนเลย
ดูแล้วออกมาทำอะไร ออกมาหาข้าวพี่ๆ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมีเงินไล่แล้ว
แบบด่วนละ
พอแล้วมันดึกแล้ว ดูยังมันคึกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเขานอนกันแล้วมีเงิน
ดึกแล้วลูกไม่เล่นแล้วลูก
มาเก็บก่อน จุ๊บ อย่างนี้
อ๋อนี่ไง
อย่างนี้
มีพลอยออกมา เล่นจนปวดขี้ เล่นจนปวดขี้เลย